สวัสดีครับอยู่กับผม boru Challenger วันนี้นะครับเราก็ได้หน้ากากจาก Tokyo Marui แท้มา review กันนะครับผม อันนี้เป็นหน้ากากมารุอิแท้นะครับนี่ผมหยิบมาให้ดูก่อนของแท้เลยนะครับผมโอ้ยสะท้อนแสงแต่ผมเอาพลาสติกออก <laughs> สักครู่นะครับ <laughs> สะท้อนแสงมองไม่เห็นนี่คือหน้ากาก Tokyo Marui ของแท้เลยนะครับอ่านี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนะครับผมข้างกล่องนะครับซึ่งของแท้ต้องเป็นกล่องแบบนี้เท่านั้นนะครับนี่ต้องมาในรูปลักษณะกล่องแบบนี้เท่านั้นนะครับของแท้จากญี่ปุ่นจาก Tokyo Marui แท้ๆเลยนะครับไม่มีเป็นงาน mirror งาน mirror ไม่ใช่ทำอย่างนี้นะงาน mirror ไม่มีงานของก๊อปของจีนของอะไรไม่ใช่กล่องนี้นะครับผมอ่ะคืองาน mirror จะเป็นกล่องแบบนี้ครับส่วนใหญ่งาน mirror จะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับผมถ้าใครบอกว่าเอ้ย Tokyo Marui แท้อย่างนี้เอาเอาให้ท่านดูครับผมเนี่ยจาก Tokyo Marui แท้ไม่ใช่นะครับผม Tokyo Marui แท้ต้องกล่องนี้เท่านั้นนะต้องกล่องนี้เท่านั้นถ้าใครบอกว่าใครโดนกล่องนี้นะ นี่ใครโดนกล่องนี้แล้วบอกของแท้นะครับผมไม่ใช่นะครับผมท่านอย่าไปเชื่อนะของแท้ต้องตัวนี้เท่านั้นนะครับซึ่งหน้ากาก Tokyo Marui แท้ตัวนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ไหนนะครับผมร้านไฟไฟนะครับผมซึ่งร้านไฟไฟ airsoft เนี่ยเขาก็มีหน้ากาก Tokyo Marui แท้มาจำหน่ายให้ท่านได้ใช้กันนะครับผมมีทั้งหมดอยู่สามสีมีสีดำสีทรายสีเขียวนะครับผมมีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะครับซึ่งถ้าใครอยากได้หน้ากาก Tokyo Marui แท้ตัวนี้นะครับติดต่อที่ร้านไฟฟรายได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันก่อนนะครับผมเปิดกล่องจากตรงไหนวะอ้อจากข้างๆนะครับผมมาแกะกันให้ดูสดๆเลยนะครับเชือดกันหน้ากล้องอย่างนี้เลยไม่มีการตัดไม่มีการสคริปต์นะครับเออเราเอาออกมาให้ดูกันอย่างนี้เลยนะฮะอ่าดึงออกมาปั๊บนี่ครับโอ้โห สวยโคตรอ่าวางกล่องไว้ตรงนี้ให้ดูนะครับนี่คือกล่องแท้นะอ่าสวยโคตรนะครับผมนี่มีอ่าคู่มือมีคู่มือมีคู่มือเดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังนะ หรือว่าเราดูก่อนเดี๋ยวดูดูคู่มือก่อนดีกว่าในภายในคู่มือครับผมอ่าเขาก็จะมีนี่ฮะมีผ้าเช็ดแว่นมานี่ผ้าเช็ดเลนส์แว่นตรงนี้ครับมาให้อ่ามีอันนี้น่าจะเป็นโฟมนะครับผมเป็นโฟมเป็นฟองน้ำเอาไว้รองอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมขอดูหน่อยซิรองอะไรแถวๆนี้แหละนะครับผมอ่าลองลองอะไรสักอย่างหนึ่งเลยแหละครับเขามีมาให้นะสองชิ้นด้วยกันนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าลองอะไรนะเดี๋ยวเราค่อยไปศึกษากันเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับผมสุดท้ายนี้เป็นคู่มือนะครับผมเป็นคู่มือนะฮะอ่าเป็นคู่มือแผ่นอ่าเป็นแผ่นใหญ่นะครับผมเป็นแผ่นเดียวเลยนี่มาอย่างนี้อ่านี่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 ไอ้สามเหลี่ยมไอ้สามเหลี่ยมตัวนี้ นี่นี่ไอ้สามเหลี่ยมตัวนี้เอามาติดตรงตรงนี้ครับผมเออตรงตรงใต้เนี่ยตรงใต้แก้มตรงนี้นะครับผมเอามาติดตรงใต้แก้มนี่ฮะอ่าติดข้างในนะไม่ได้ติดข้างนอกนะติดข้างในนะ <laughs> เอามาติดตรงใต้แก้มข้างในนะครับผมอ่าเราเราต้องดูคู่มือก่อนนะครับดูคู่มือถึงจะเข้าใจถ้าไม่ดูนี่เราก็ควายกันตรงตรงหน้ากล้องเลย ชมหน้าของหน้ากาก Tokyo Marui นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเขาจะเขียนยืนยันไว้นี่อ่ะ ยู วี กัน ยู วี ได้นะครับผมประมาณระดับ สี่ร้อย มั้งอ่ะกัน ยู วี ได้นะครับผมซึ่งของมิลเลอร์จะไม่มีบอกอย่างนี้นะของ Tokyo Marui แท้มีบอกนะครับผมกัน ยู วี ได้อยากรู้ว่าของแท้กับของมิลเลอร์เนี่ยต่างกันยังไงเดี๋ยวเราจะทำคลิปเชือดหน้ากล้องให้ดูนะครับคือ วี เอส กันไปเลยนะครับผมเอาให้รู้เลยว่าของอะไรดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันข้างในดูซึ่งไอ้วัสดุของเนี้ยรู้สึกว่าแข็งแรงนะครับแข็งแรงกว่าแข็งแรงกว่าของงานมิลเลอร์งานมิลเลอร์จะนิ่มๆนะครับแต่ตัวนี้จะมีแบบว่าเป็นทรงแบบแข็งๆหน่อยนะครับผมแต่แข็งแต่ว่าไม่ได้แข็งแบบขนาดนั้นนะคือมัน นิ่มนิ่มจนที่ว่าเราสามารถเนี่ยประทับปืนเล็งได้เลยโดยที่เราเราไม่ต้องไปโหลดแบบโหลดท้ายปืนให้มันต่ำลงนะครับหรือว่ายังไงคือตัวนี้เนี่ยสามารถพิงไปกับตัวปืนได้เลยนะครับฟองน้ำตรงนี้นะครับเขาจะนุ่มมากนะครับผมนุ่มจนแบบว่าอือหือคือฟินอะนุ่มจนฟินอะอ่าประมาณนั้นนะครับข้างหน้าเขาก็จะมีที่ระบายอากาศระบายเอ่อพวกแบบ ระบายแบบว่าเราเราเล่นเล่นไปเนี่ยพูดไหมพอเราเล่นไปปุ๊บใช่ไหมพอเราเล่นไปปุ๊บคือม่านฝ้าควันขึ้นอะไรพวกนี้ตรงนี้ก็จะมีที่ระบายความร้อนให้นะครับผมบวกกับมีพัดลมที่ว่าจะระบายออกได้อีกนะครับผมก็คือระบายอากาศออกนะอะไรประมาณนี้นะไม่ใช่แบบว่าระบายเป่าให้เราเย็นนะระบายพวกไอความร้อนอะไรพวกนี้ออกไปนะครับผมทำให้เราสามารถมองเห็นได้ตลอดเวลานะครับโดยที่ว่าไม่มีฝ้าอะไรมากวนใจเลยก็ถือว่าดีมากนะครับเขาจะเขียน mark ไว้ว่าอ่า Tokyo Marui นะครับผมอันนี้จะเป็นเอ่อมารุอิอ่าเป็นมารุอิเป็นมารุอินะครับแล้วตรงนี้เขาจะเขียนว่า Tokyo Marui นะครับซึ่งถ้างานมิลเลอร์งานอะไรพวกนี้จะไม่มีนะครับผมผมสังเกตแล้วจะไม่มีนะครับเนี่ยเขาจะยืนยันเลยนี่ครับนี่จะเป็นเอ่อหน้ากากของเขานะเป็น Pro gogglo goggle เรียกว่า goggle หรือว่า Google อะไรนี่แหละ <laughs> นะครับผมนี่ตรงนี้เขาจะมีบอกเลยละเอียดยิบนะครับผมอ่าของจริงเขาจะมี marking มีอะไรละเอียดยิบนะครับมิลเลอร์ไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูคลิปเชือดหน้ากล้องกันนะครับการใส่ถ่านของเขานะครับผมเขาก็จะมีด้านในเนี่ยเขาก็จะมีไอ้เงี้ยงอะไรไอ้จะเห็นไหมเนาะเนี่ยเขาจะมีแบบเหมือนเป็นสลักล็อกนะครับผมสลักล็อกแบบนี้เลยอ่านี่เอาเอารูปให้ดูน่าจะเห็นภาพอ่ะจะเป็นสลักล็อกแบบนี้นะครับผม นี่ฮะอ่าจะเป็นสลักล็อกแบบนี้นะครับเราก็ทำการดันมันออกมานะผมอย่าไปกระชากอย่างนี้ไม่เอานะพังนะเราต้องทำให้ตามหลักสากลของคู่มือเขาคู่มือเขาบอกทำยังไงก็ทำอย่างนั้นนะครับถ้าไปทำนอกเหนือจากนั้นก็อาจจะ ชิบหายกันเกิดขึ้น <laughs> เราก็ทำการดันเจ้าสลักเนี่ยออกมานะครับผมพอดันออกมาปุ๊บฝาก็จะเปิดนะครับนี่อ่าพอดันปุ๊บฝาเปิดเลยนะครับต้องใช้นิ้วดันนะครับผมนิ้วดันปุ๊บฝาเปิดนะครับโอเคแล้วเขาก็จะมีที่ใส่ถ่านนะครับแต่ไอ้ตรงนี้ทำไมเอาออกยากจังวะตรงนี้ของเขาก็จะเป็นที่ใส่ถ่านของเขานะครับผมแล้วก็ทำการเอาถ่านเนี่ยบรรจุเข้าไปนะครับดูว่าอันไหนขั้วบวกขั้วลบโอเคทำการ บรรจุเข้าไปกดเข้าไปปุ๊บ พอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาฝาตัวนี้เนี่ยปิดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับอ่า ค่อยๆทำกันนะครับทำทีละขั้นตอนนะครับผมเราต้องใจเย็นๆนิดนึงนะเพราะของใหม่ผมก็ไม่อยากให้เกิดความชิบหายต่อหน้ากล้อง <laughs> ผมก็ได้ทำการใส่ถ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดู option พัดลมกันนะครับซึ่ง option พัดลมเขาเนี่ยเวลาเรากดปุ๊บอ่าตรงปุ่มนี้ครับจะเป็นปุ่มปรับระดับพัดลมนะครับซึ่งอยากได้เบาแรงหรือยังไงก็ได้มีหมดครับผมอ่าอันนี้คือน่าจะเป็นระดับเบาเพราะไม่ได้ยินเสียงนะครับพอกดไปปุ๊บ อ่าได้ยินฮะได้ยินไหมอ่าเอาเอาใกล้ๆกล้อง จะได้ยินเสียงเสียงพัดลมนะเป่าขึ้นแล้วนะฮะแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง อ่ามีสองระดับนะครับผมมีสองระดับก็คือจะเป็นระดับแรงกับระดับเบานะครับผมถ้ากดออกพัดลมก็จะเป่านิ่งนะครับผมก็คือเป็นระดับอ่อนๆถ้ากดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นแบบว่าการเป่าลมที่แบบแรงขึ้นนะครับผมถ้าใครที่แบบว่าร้อนง่ายแบบเหงื่อออกง่ายร้อน หรือแบบมีฝ้าขึ้นเยอะๆกดตัวแรงเป่าออกได้หมดเลยนะครับแล้วความพิเศษของหน้ากากตัวนี้นะครับคนใส่แว่นอย่างผมเนี่ยสามารถใส่ได้ด้วยนะนี่เดี๋ยวทำให้ดู ปึ๊บ นี่ครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมซึ่งคนใส่แว่นนี่ใส่ได้สบายเลยไม่ต้องไปหาหน้ากากแบบว่าเอ้ยเฮ้ยหาหน้ากากที่ว่าเอ้ยต้องใส่แว่นได้ต้องใส่อะไรได้นี่ครับ คนใส่แว่นใส่หน้ากากนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ว่า สะดวกสบายนะครับเขาออกแบบมาให้สำหรับคนใส่แว่นใส่ได้ด้วยนี่ผมถือว่า เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่า คือผมเป็นคนใส่แว่นแล้วผมหาหน้ากากอะไรมาใส่พวกนี้ใส่ยากพอหาอะไรที่มันใส่ยากปุ๊บก็ไม่ค่อยจะตอบโจทย์ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ค่อยจะตอบโจทย์ซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนใส่แว่นนะนะต้องบอกว่าสำหรับคนใส่แว่นนะครับผมแล้วก็ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราไม่ชอบ ไอ้ตรงนี้เนี่ย ถอดออกได้เหมือนกันนะครับผมก็ทำการเขาก็จะมีตัวล็อกนะครับผมนี่มีตัวล็อกทั้งหมดอยู่สี่จุดตรงนี้ อ่าหนึ่งสองสามสี่เห็นไหมตรงรอบหน้ากากนะครับเราก็ทำการดึงออกมาได้เลยนะครับผมดึงออกมาเรียบร้อยแล้วครับผมซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยมันแยกออกมาเป็นสองส่วนได้นะครับอ่ะแต่ว่าเวลาดึงเนี่ยท่านต้องระวังนิดนึงนะครับอ่านี่คือข้อควรระวังนะครับเขาจะมี O-ring เนี่ย O-ring ตัวเล็กๆเล็กๆจิ๋วตัวนี้นะครับซึ่งเขาจะมี O-ring ตัวเนี้ยรองอยู่ทั้งหมดห้าจุดนะครับผมถ้าไปดึงแบบซี้ซั้วเนี่ยแล้วดึงไม่ระวังนะครับก็ O-ring อาจจะกระเด็นหายได้นะครับซึ่งเขาเอามาล็อกไว้นะฮะแต่ว่าด้วยความที่ส่วนตัวผมนะผมตัวเนี้ยผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับคือผมไม่ใช้เลยดีกว่าผมไม่ใช้ตัวนี้เนี่ยแต่คือผมจะใช้แค่ตัวแว่นนะเพราะผมต้องใส่หน้ากากกันถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้แค่แว่นตัวนี้แหละก็พอแล้วนะครับจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับการ review หน้ากาก Tokyo Marui นะครับผมอ่าเป็นหน้ากากแท้จากญี่ปุ่นเลยนะครับผมของญี่ปุ่นแท้นะครับอย่าลืมนะของญี่ปุ่นแท้กล่องแบบนี้เท่านั้นนะครับผมกล่องแบบนี้เท่านั้นนะครับถ้าบอกว่ากล่องแบบนี้เป็นของแท้ ไม่ใช่นะครับผมโยนทิ้งไปเลยนะครับมันไม่ใช่ของแท้นะครับของแท้ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจหน้ากาก Tokyo Marui ของแท้แบบนี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่ร้านไฟไฟเทรดเดอร์ได้นะครับผมเพราะว่าร้านเขารับนำเข้ามานะครับผมซึ่งเป็นของแท้แน่นอนไม่มีของก๊อปของ mirror ผสมนะครับตัวนี้ของแท้แน่นอนนะครับติดต่อได้เลยครับสำหรับร้านไฟไฟเทรดเดอร์มีของให้ท่านแน่นอนนะครับแล้วก็มีสีให้เลือกทั้งหมดสามสีนะครับก็คือมีสีดำสีทรายแล้วก็สีเขียวจัดไปนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็ติดต่อกันได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป Challenger ใหม่ๆนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาดูและสนุกไปด้วยกันนะครับบ๊ายบาย ปิดกล้อง